เรื่อง ปล่อยนกเขา ในหมู่ชาวฮั่นดานมีประเพณีอย่างหนึ่งคือ ในทุกๆวาระเทศกาลปีใหม่ พวกเขาจะต้องจับนกเขาจำนวนหนึ่งมาถวายผู้ครองแคว้น เพื่อประกอบพิธีนกเขา ทุกคนที่นำนกเขามาถวายก็จะได้รางวัลตอบแทน เวลาผ่านไปหลายวาระ หลายปีก็ยังมีพิธีเช่นนี้อยู่ ครั้นวาระเทศกาลปีใหม่มาถึง มีชายคนหนึ่งถามประมุขแคว้นว่า ท่านประมุข การปล่อยนกเขาเช่นนี้มีความสำคัญอันใดต่อท่านหรือ ท่านประมุขจึงตอบว่า สำคัญมาก ข้าต้องการปล่อยมันเนื่องในวาระอันเป็นมงคล เพื่อแสดงถึงความเมตตากรุณาของข้า อย่างนั้นหรือ ท่านประมุข ชายคนนั้นเอ่ย ท่านประมุขจึงยืนยันว่า ก็อย่างนั้นนะสิ ชายคนนั้นจึงกล่าวว่า เมื่อมีการประกาศว่าท่านประมุขต้องการนกเขา เพื่อทำพิธีปล่อย พวกเขาก็จะแข่งขันกันจับนกเขาให้ได้มากที่สุด ซึ่งบางทีก็จับในสภาพที่บอบช้ำ บางทีก็ตาย ในแต่ละปีนกเขาถูกเบียดเบียนจากพิธีนี้เป็นอันมาก ถ้าประมุขต้องการปล่อยนกเขาอย่างแท้จริง ควรที่จะสั่งห้ามประชาชนล่านกเขาเป็นอันดับแรก เพราะนั่นแหละคือการปล่อยนกเขาอย่างแท้จริง ความเมตตาของกรุณาท่านประมุขในพิธีปล่อยนกเขานั้นมิอาจจะชดเชยชีวิตนกที่ถูกล่าได้เลย นิธินิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทำความดีอย่างไม่รู้หลักการ ย่อมทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน การบริหารธุรกิจ การบริหารบ้านเมือง หรือการทำงานอย่างอื่นๆก็เช่นกัน หากทำไม่ถูกต้อง ตามหลักการ ตามกฎเกณฑ์ ย่อมก่อให้เกิดความเดือดร้อนไปทั่ว